เฮ้ยพี่แก๊ปข้างหลัง
What the fuck What the
ข้างหลังพี่
เฮ้ย
fuck
แก๊ป
What the fuck เฮ้ย
ไหนไหนไหน
เข้าเข้าเข้าอย่างไวอ่ะ
โอ้
เฮ้ยพี่แก๊ปอย่างไวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แต่ว่าเราก็คงคราฟอะไรไม่เป็นเอ้ยอย่างเท่
เป็นไงมีหมวกใส่แล้วนะ
เนี่ย ลูฟี่ปะเนี่ย โอ
เอาน่าก้ลัวด้วยวะ
ยไอหมวกฟาง
ลูฟี่ลูฟี่
A few moments later.
โอเคไอ้นี่ให้ละว้าย
รู้แล้ว นี่ไงเหยื่อล่อของกูนะ
โอ้ยโอ้ยไอ้อ้วนร้องโอ้ยหยิบผิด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 อ้า อ้า โอ้ยอ้วนร้อง อ้วนมันงงว่าแม่เล่นอะไร เฮ้ยเฮ้ยดองแน่ดองแน่
เฮ้ย
เฮ้ยประตูพังเฮ้ย ใครเปิดวะโอ้ยอ้วนอ้วนมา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 เล่นเกม
เป็นรูตรงไหน
ข้างหลังข้างหลัง
อยู่
อ๋อเป็นรูตรงนั้น
ไปละ กูต้อง
เอ้ย
อะไรอ้วน มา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 ไลฟ์เกมกับแม่เร็ว
โอเค
จุอ้วนร้อง
อ๋อ
น้อง
ไว้ก่อนนะ ไว้ก่อนนะอ้วน
น้องโวยวายหมามาเสียงดัง
ไป
จะแตกแล้วเหรอเออว่ะจะแตกแล้วปิดแม่งเลย
เฮ้ย เอเตรียมตัวอุด
ไม่มีไม่มีไอ้นี่ซ่อมอ่ะไม้พี่แก๊ปเอาไปทำรั้วหมดแล้ว
เออจริงว่ะ กลายเป็นว่ารั้วคือย่อยหมดแล้วตอนนี้
เนี่ย เฮ้ยเธอ
เฮ้ยมาแล้ว
ปิดให้
ไม่มี ไม่มีหมดเฮ้ยเธอมีตรงนี้อ๋อไม่ใช่พี่แก๊ป <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
โอ้โหทำด้อมด้อมมากินข้าวเลยตอนนี้
หิวนะ แอบแอบย่องมากิน ซอมบี้ วิ่งมาก็ตายแล้ว
ฝั่งนี้ที่มัน
ทิ่มเลย โห
โอ๊ย โอ๊ย มัวแต่ดูไลฟ์
เข้ามาประตูบานเดียว ไม่เหมาะ
เฮ้ย
ประตูสองบาน
ไอ้รูนี้มันมันไอ้นี่ละ ไอ้
เฮ้ยเข้ามาอีกแล้วเหรอ
ไอ้
เฮ้ยตรงไหนรั่วอีกอ่ะ
เนี่ยตรงตรงพี่เดี่ยว
What the fuck
จะต้องอุดก่อนปะ
ไหนไหนไหน
เข้ามามึงเข้ามา
อ่ะโอ๊ย พี่แสนสิริไม่รอดแล้ว เออเขาบอกชื่นใจ เอ้ยหยุดดีดี ว้า ว้า เที่ยว
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้ว
อยู่ไม่ถึงวันที่แปดอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
เออ
โหมันพรวดเข้ามาโคตรเยอะเลย
ว่า ถ้าตายพร้อมกันหมดคือเป็นไงวะ
อย่าอย่าอย่า
ฉันตายรอแป๊บหนึ่ง
ไปกันหมด
เฮ้ยตายแล้ว
โอ้ยซอมบี้เห็นใจกันบ้างขอกระเป๋าก่อน
โอ้ย
ดีใจเย็นหน่อย
พี่แก๊บอยู่ให้ รอดนะ
Spawn on my bed
ได้ได้เอ้ย
เฮ้ย คืออะไรอะอะไรอะไรอะเดี๋ยวก่อนนะทำไมนะ
มาสิ
ยิงไข่ยิงไข่อยู่
ไอหมอนี่ เฮ้ย เฮ้ย ตายรอบสอง
repair ไม่ได้ ปืน repair ไม่ได้
อ้าว ปืนพังแล้วเหรอ
พี่แก๊ปเก่งว่ะ ความหวังของหมู่บ้านคือพี่แก๊ป
ไม่ ปืนปืน repair ไม่ได้ใช่ ถอดเมื่อกี้ตอนกำลังสร้าง รั้วหนามอยู่ข้างนอกอ่ะฉันแบบ สารภาพตรงๆเลยว่าแบบในรอบ เจ็ดวันที่เล่นมาเมื่อกี้ฉันขนลุกที่สุดเลย
เออเหมือนกันหยิบหยิบผ้าห่มมาห่มเลยอะ
ตอนซาวแม่ง ตอนซาวแม่งเปลี่ยนอ่ะแล้วมันวิ่งมาโอ้โหคือแบบ
ตื่นเต้นอะ
เป็นมาก